เหมือนพวกเราตีเรื่องกรรมการทำลายชีวิตเนี่ยหรือการฆ่าเนี่ยฆ่าไก่ก็จะกลายเป็นไก่อย่างเงี้ยเห็นไหมพวกเราคิดตรรกะง่ายๆนะฆ่าวัวก็จะกลายเป็นวัวฆ่าควายก็จะกลายเป็นควายฆ่าหมูตายเป็นก็จะเกิดไปเกิดเป็นหมูนี่คือความคิดความเชื่อในบางครั้งพวกเราพูด นะ มันไม่ได้เกี่ยวกับการฆ่าตัวนี้เลย การไปเกิดอย่างนั้น งั้นฆ่าพระอรหันต์ก็กลายเป็นพระอรหันต์ดิ จริงไหม งั้นก็ไปฆ่าเศรษฐีอยากเป็นเศรษฐี การเกิดหรือการจุติแบบศาสนาพุทธเนี่ย แค่เราระลึกหรือเรียกว่านิมิต จิตก่อนจะจุติเนี่ยก่อนจะแตกกายจะแตกเนี่ยคือเปลี่ยนภพเลย การเกิดในภาษาธรรมนะภาษาพุทธเรา เหมือนพระองค์หนึ่งจะตายเนี่ยคิดถึงจีวรหวงจีวร เห็นไหมก็ไปเกิดเป็นไรไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไปฆ่าอะไรแล้วไปเกิดเป็นไรนะ เห็นไหม คือเราไปยึดเอาสิ่งไหนเป็น ยึดอ่ะมันก็จะจิตมันก็จะส่งไปถึงตรงนั้นเข้าใจไหม นี่คือความหมายในการเกิดของ ศาสนาพุทธเรา ฮะ